8 คุณลักษณะที่คล้ายกันของ
The 8 traits successful people have in common.
คนที่ประสบความสำเร็จขั้น แรกเลย
Number 1,
คือความหลงใหล
passion.
คนที่ ประสบความสำเร็จเขารักในสิ่งที่เขา
Successful people love
ทำผมถามราเชลโครที่เขาได้รับ
When I asked Russell Crowe whether the Academy Award for Best Actor,
รางวัลออสการ์จากสาขานักแสดงยอดเยี่ยมเขา
he said the bottom line is I love the acting job of acting.
ตอบว่า สำคัญที่สุด คือผมรักงานการแสดงผมหลงใหลมันมากเลยล่ะคนที่
I get passionate.
ประสบความสำเร็จ
Successful people in all fields love what they do, whether it's astrophysicist Jamie Matthews,
เขารักในสิ่งที่เขาทำทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์เจมี่แมท ธิวนักเขียนชื่อ
author J.K.
ดัง J.K.
Rowling, or athlete Michael Phelps.
Rowling หรือนักว่ายน้ำอย่างไมเคิล เฟลส์ใช่ว่ามีในแค่คนดังมาร์กาเร็ตแม็กมิล
And not just Margaret MacMillan, history professor,
แลนศาสตราจารย์ประวัติศาสตร์ บอกว่า
says I spent my life doing what I love.
ฉันใช้ชีวิตไป กับสิ่งที่ฉันชอบจริงๆคาร์ล อสคนขับรถโดยสารที่ผมนั่งด้วยตอนที่อยู่ร้าน
Carlos, bus driver I sit with at Starbucks,
สตาร์บัคบอกว่า
says, I love what I do.
ผมรักงานผมจริงๆ
I've only missed 3 days in 4 years.
นะผมลางานแค่3วันเองในรอบ 4 ปีและคุณเชื่อไหมว่าแม้แต่หมอฟันที่ประสบความสำเร็จยังรักงานของเขาเลย
Believe it or not, even successful dentists love Izzy Novak says, I love dentistry.
อิซี่โนแวคบอกว่าผมชอบ ทำฟันอ่ะผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วถ้า
Can't imagine being anything else.
ธุรกิจล่ะ
But what about business?
พวกคุณหลายคนก็ เคยทำธุรกิจกัน
Many of you are in business, and we tend to think of business as more about
อยู่แต่เราทำคิดว่ามันเป็นเรื่องตัวเลข มากกว่าความหลงใหลใช้ความรู้มากกว่า
numbers and passion, more about life and love.
ความรักแต่สิ่งที่ผม ทึ่งก็คือ
But what surprised me was how often successful business people actually use the words
พวกคุณที่ประสบความสำเร็จ เขาใช้คำว่าหลงใหลกับรักกี่ ครั้งเวลาพวกเขาพูดถึงงานตอนแจ็คเว
passion or love when they talk about their work.
ลส์เป็นผู้บริหาร General Electric มีคนถามเขา
When Jack Welch was CEO of General Electric, he was asked if he liked his job.
ว่าเขาชอบงานนี้ไหมเขาตอบว่า
He said, no,
ไม่อะผมไม่ชอบแต่
I don't like this job.
ผมรักเลยเรา
I love this job.
สามารถหลงใหลไปกับอาชีพของเราได้แคทเธอ
You can have passion for a profession.
รีนเรนหัวหน้านักวาง
Kathleen Lynn, chief strategist at Work,
กลยุทธ์ของ Work Hard เธอบอกว่าเธอเจอ
says, I found the passion I love.
อาชีพที่เธอรักแล้วและเธอก็บอกอีกว่า
She also says
ความเครียดไม่ได้มี
stress isn't working
15 ชั่วโมงเวลาคุณ ทำงานที่ชอบนะความเครียดจะเกิด
hours in a job you like.
15 นาทีเวลา
15 minutes at a job you dislike.
คุณทำงานที่ไม่ชอบ เราก็ สามารถหลงใหลผู้คน
You can have passion for people.
รอบข้างได้อีกด้วย เนชฮาวเลตที่
That's how
3 ผู้บริหาร ของ Smart Wireless บอ
CEO of Smart Wireless
กว่าผมเคยอยู่แผนกการขายนะและตอนนี้ผมเป็นผู้บริหารแล้วผมแค่อยู่กับผู้คนแล้วมีความสุขเรายังสามารถหลงใหลในสินค้าได้ด้วยเจมส์ไดสันคนดูดฝุ่นบอกว่าผม
says, I used to be in sales, guy says,
รักเครื่องดูดฝุ่น
I love vacuum cleaners, and I will love them until the day I die.
และผม จะรักมันจนวันตาย
Yep,
อ่าฮะสงสัยตอนที่
when he dies, they're just going to cremate him and then suck up those ashes with a Dyson vacuum
เขาตายคงมีคนเผาศพและดูด เถ้าด้วยเครื่องดูด ฝุ่นของเขา แล้วนำไปวางขาย
place it on the shelf. We can have passion for a particular field.
เราสามารถหลงใหล ในสายงานเฉพาะได้อนิต้าลอ ตคิดผู้ก่อตั้งร้าน
Eleanor Roddick, the founder of The Body Shop, once said,
บอรี่ช็อปพูดว่าชอบ ธุรกิจการค้าปลีกฉันชอบ
I love retailing. I love buying and selling and
ซื้อชอบขายและติดต่อกับผู้คน แล้ว เธอยังบอกอีกว่าฉันไม่ชอบงานระบบการเงิน
He also said, I system, financial
แผนงานหรือการวางแผนไม่ว่าเราจะรักในสิ่งที่เราทำมากแค่ไหน
planning. Yes, how much we love what we do,
มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่ดี
it's always going to be
กลเม็ด คือพยายามทำสิ่ง
make sure the
ที่คุณไม่ชอบ
don't love
กินเวลาคุณอย่าให้เกิน 20% แล้วให้เวลากับ
only takes up 20% of your time.
สิ่งที่เราชอบสัก
You love 80. It's the other way around,
80% แล้วถ้ายังมีทางอื่นอีก เราก็เลือกงานผิดแล้วล่ะความหลงใหลบางทีก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความทะเยอทะยานหลายคนเรียกเขาว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้ทะเยอทะยานเขาบอกว่าผมไม่ได้ทะเยอทะยานนะผมแค่รักในสิ่งที่ผมทำและถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณทำคุณก็จะสร้างงานออกมาเยอะแยะและคนอื่นก็จะพูดว่าโหยคุณนี่มันช่างทะเยอทะยานจริงๆความเจ๋งของความหลงใหลคือมันเปลี่ยนคนอ่อนหัดไปเป็นคนเทพผมมีรายชื่อคนเทพที่ดังเยอะมากอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่คนต่างบอกว่าเขาไม่มีอนาคตแน่ตอนเขายังเด็กตัวอย่างนะใครจะพูดประโยคพวกนี้ได้นอกจากผมอะนะตอนนั้นผมนั่งอยู่ในห้องเครียดเป็นไอ้บ้าพยายามหาว่าผมทำอะไรกับชีวิตผมไปคนที่พูดก็คือบิลเกตส์บิลเป็นคนที่ไม่เอาไหนจนพ่อแม่ต้องส่งไปหาที่ปรึกษาแน่นอนว่าเพื่อนบ้านเขาในสมัยนั้นต้องพูดว่าให้ตายเถอะ
wrong job. Passion is sometimes ambition. People call Donald I'm not
เกตทำไมนายมัน
Geez, I hate
กากขนาดนี้
What a loser.
เขาไม่เคยก้าวไปไหนเลย
He's never
และ ก็ไม่จริงๆ
And he didn't.
จนกระทั่งเขารู้ว่าเขาชอบซอฟต์แวร์
Until he discovered
ปัญหาใหญ่ก็คือการหาความหลงใหลนี่แหละ แน่นอนว่าต้องมี เด็กที่รู้ตัว
Sure, there's a kid that knows he wanted to be an accountant or an architect or an astronaut.
ว่าเขาอยากจะเป็นนักบัญชีสถาปนิก หรือนักบินอวกาศตั้งแต่อายุ 10 ขวบ
But I found a much bigger group of successful
แต่ผมเจอคนที่ประสบความสำเร็จกลุ่ม ใหญ่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ว่า
who when they were young and even when they were older,
ตั้งแต่เด็กยันแก่ยังไม่รู้ตัว
they never clue what they actually
ว่าพวกเขาน่ะชอบอะไรกัน แน่และมันก็ใช้เวลานานมากกว่าพวกเขาจะเจอกัน
It took them a long or
หรือไม่ก็ตกหลุมรักมันโดยไม่ รู้ตัว ดอนเรอพอผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูงของชาเลสวาบอกกับผมว่าผมตกหลุมรักงานที่ผมทำและผมยังไม่รู้ตัว มารู้ตัวตอนผมตกหลุมรักมันไปแล้ว สรุปแล้วเขาหาความหลงไหลมาจากไหนกันนะ เอาเป็นว่าพวกเขาออกไปเปิดโลก ลองทำอะไรใหม่ๆ และลองไปหลายๆทางโรเบิร์ตมันส์เดินสำรวจมาหลายทาง เคทบอกกับผมว่าผมเคยเรียนจะเป็นพระนะ แต่ผลออกมาแล้วแม่ชีส่ายหน้า เลยลองทำไร่ดู แต่โดนชาวไร่รุ่นเก่าไล่พอผมทำงานบนเรือ เรือก็จม ผมเคยลองมาหลาย ๆ อย่างแล้วมันไม่ work แต่ผมพยายามต่อไป จนเจอสิ่งที่มัน work กับผมจนได้ และผมก็ยอมรับว่ามัน work จริง ๆ โดยเขาเป็นนักเขียนหนังสือเด็ก และเขาขายมาแล้ว 40 ล้านเล่ม การหางานที่เรารักก็เหมือนหาคนที่เรารักนั่นแหละ บางครั้งเราก็เจอกับเดทที่สุดเลวร้ายหลายคน ก่อนที่เราจะเจอคนที่ใช่ ตอนนี้ผมอ่านแบบสำรวจเด็กอายุระหว่าง 18-25 ปี และ 81% บอกว่าเป้าหมายในชีวิตแรก ๆ ของพวกเขาคือ รวย ผมคิดในใจว่าไอ้ยา พวกเธอคิดผิดมหันต์เพราะจากการที่ผมสัมภาษณ์เศรษฐีและอภิมหาเศรษฐีมาแล้วหลายคนทายสิว่ามีกี่คนที่บอกว่าเป้าหมายของชีวิตของพวกเขาคือรวย0คน พวกเขาไม่ได้ทำเพราะเงิน พวกเขาทำเพราะรัก พวกเขาต้องการไอรัก ไม่ใช่ไอเงิน ตอนบิลเกตส์และพอล อัลเลนก่อตั้ง Microsoft พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินนะ บิลบอกว่า พ่อกับผมไม่เคยคิดว่าจะทำเงินได้เยอะขนาดนี้ เราแค่ชอบเขียนซอฟต์แวร์เท่านั้นเอง แล้วทัศนคติแบบนั้นทำให้เขากลายมาเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลก J.K. Rowling ไม่ได้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อเงินหรอกนะ เธอบอกว่าฉันชอบเขียน
She said, I love writing these books.
หนังสือพวกนี้ฉันแค่อยากมี
I just wanted to make enough money to continue to write.
เงินพอเขียน ต่อไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง และด้วยทัศนคติแบบ
That attitude, she became.
นั้น เธอกลายมาเป็นเศรษฐีนีพันล้าน ผมเป็นเศรษฐีได้เพราะผมทำตาม
I became a millionaire by
หัวใจของผมไม่ใช่กระเป๋า
following my heart, not my wallet.
สตางค์และหลาย
And a number of times I walked away from big paying jobs,
ครั้งที่ผมปฏิเสธงานที่เงินเยอะๆ เพื่อมาทำงานเงิน กระจอกกระจอกที่ผมชอบ
jobs I love.
มากกว่า ตอนนั้นผมมีงานดีเที่ยวรอบโลกหาเงินได้มหาศาล
Once I had a great job traveling the world, making a lot of money. I wasn't doing
แต่ผมไม่ได้ทำในสิ่งที่ผมรักมากที่สุด ซึ่งคือการถ่ายรูป ผมเลยคิดลาออก แล้วมาทำบริษัทถ่ายรูปเล็กๆของผมเอง หัวใจผมพูดว่า เอาสิ ออกเลย กระเป๋าตังค์และเพื่อนๆผมอาจพูดว่า นายจะบ้าเหรอ นายจะทิ้งเงินก้อนใหญ่ๆไปเปล่าไม่ได้นะ เดี๋ยวก็อดตายพอดี ผมไม่ได้ฟังพวกเขา ผมลาออกมา มันก็จริง ที่ตอนแรกมันไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่นะ แต่ผมไม่แคร์ เพราะผมสนุกในการทำสิ่งที่ผมชอบ ในที่สุดเงินก็หล่นมาเอง และมากกว่างานเก่าอีกด้วยนะ ผมเลยรู้ว่าพวกเขาพูดจริงที่ว่าถ้าทำเพราะความชอบ เดี๋ยวเงินมันก็มาเองแหละ ผมเลยอยากบอกว่า ถ้าคุณอยากจะรวย เอาเงินไว้เป็นสิ่งสุดท้ายของเป้าหมาย แล้วเอาความหลงใหลขึ้นแรกทำไมน่ะเหรอ เพราะถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณทำ คุณจะทำ7อย่างที่นำไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงโดยอัตโนมัติ คุณจะทำงานหนัก คุณจะผลักดันตัวเอง คุณจะดิ้นรน แล้วถ้าเป็นงานที่คุณไม่ชอบน่ะเหรอ ก็นำความหลงใหลควบคู่กันไป จำไว้ว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยเป็นคนตรวจสอบเอกสารมาก่อน มันก็เป็นงาน แต่เขาชอบฟิสิกส์และเขาเขียน 4 เอกสารสำคัญที่สุดของเขา ในเวลาว่างเป็นงานอดิเรก และกลายมาเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดของโลก มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณทำ